เห็นแล้วใช่ไหม สวัสดีทุกคนครับ นี่คือ Apple Pencil Gen 2 ซึ่งหลายคนมีปัญหามาก รวมถึงพี่มดด้วย คือ เห็นไหมเห็นไหมมันเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
มันหักคาข้างใน เลยเปลี่ยนหัวไม่ได้ เนี่ยมันหัก คือเรา มันไอตัวเนี้ย มันหักคาอยู่ข้างใน ตอนแรกเราไปศูนย์บอกว่าซื้อใหม่ ซึ่งเราก็ซื้อใหม่มาแล้ว แต่เราจะลองดู ว่ามันซ่อมได้ไหม วิธีการก็คือเอาเข็ม เอาอะไรแหลมๆอะ จิ้มเข้าไป แล้วเขาก็บอกว่าให้วน ทวนเข็มนาฬิกา เสียบข้างๆใช่ไหม
อืม เกี่ยวจากด้านข้างเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ด้านข้างแล้วก็สะกิดมันก็หลุดออกมา
หรืออย่างนี้
อย่างนั้นด้วย อย่างนั้นก็ได้ได้หมดได้สองทางเลย
อย่างนี้มันออกง่ายกว่า อุ้ยเมื่อกี้ออกมาเยอะแล้ว ไอ้เหี้ยคอก็ออกแล้วเนี่ย ฉันรู้ละ เยอะออกมาเยอะแล้วออกมาเยอะแล้วออกมาเยอะแล้ว เห็นเปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ยจะออกแล้วเว้ยจะออกแล้วเว้ยจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วอีกนิดนึง
Yes เค 4,000 4,000 บาท 4,000 บาท เราไปรับซื้อไหมอันละพันอะ
ไม่ต้อง
แล้วไม่เราไปรับซื้ออันละ500ไงเสียแล้วอะแล้วเราก็มาซ่อม
ไม่ดีจ้ะ
4,000 บาทไปเอาหัวมาเปลี่ยนเร็วไปเอาหัวมาเปลี่ยนเร็วนี่ครับนะฮะ นี่ก็คือมันหักไอ้ตรงนี้ ไอ้เหี้ยเหมือน Apple แม่งทำร่องไว้ให้หักอยู่แล้วน่ะ พอเราดึงไอ้ชั่วนี่ออกมาแล้วไอ้ชั่วนี่ออกมาแล้วนะครับ เราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาใส่เข้าไป แล้วก็หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา ทันทัน 4,000 บาท